สวัสดีครับ วันนี้น่าจะมี มาแนะนำนะครับ แล้วก็รีวิว 2 เรื่อง เกี่ยวกับค่ายกลนะครับ แล้วก็ อาวุธเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเอาไปเรื่อง ง่ายๆก่อนนะครับ เรื่องอาวุธเฉพาะ ก็ โชคดีนะครับ ได้ อันนี้มานะครับ อาวุธเฉพาะของจูกัดเอียนนะครับ ก็รอบที่แล้วเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยได้ของไอ้ลิยูมานะครับ เมื่อเช้าก็หลอมไปนะครับ ก็หลอมไปแล้วเรียบร้อย ก็ ล็อกก่อน โอเค ก็ได้มาเมื่อเช้าเลยนะครับ สดๆร้อนๆดังนั้นมันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะครับ พอดีผมเพิ่งสังเกต ลองดูนะครับ ปึ๊บ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม ลองสังเกตที่กรอบของจูกันเอียนนะครับ มันจะมี สีน้ำตาลน้ำตาลแทรกมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้น่าจะเห็นเนาะ ปึ๊บ ก็ถ้าดูในกรอบเนี่ยจะแตกต่างกับ หวงเย่อิงนะครับ ลองดูเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันมีอาวุธเฉพาะอยู่นะครับ ดังนั้น เดี๋ยวใส่เทียบให้ดูนะครับ ถ้าใส่อาวุธส้ม ธรรมดา นะครับ ปัญญาอยู่ที่ 563 นะครับ แต่ถ้าใส่ พัด ปัญญาขึ้นมา 575 นะครับ แล้วถ้าใส่อาวุธเฉพาะล่ะ ขึ้นมาเท่าไหร่ จาก 575 บวกเป็น 585 นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้มานะครับ คือโจมตีกลยุทธ์ 20% นะครับ ดังนั้นโจมตีกลยุทธ์กับ damage กลยุทธ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบนะครับ อธิบาย ออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเห็นมีหลายๆท่านก็ถามว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไง โจมตีกลยุทธ์ damage กลยุทธ์อะไรแบบนี้ ก็จริงๆก็ได้มีพิมพ์ตอบไปบ้างแล้วนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวคงจะทำเป็น คลิปไว้เลยแล้วกันเนาะค่ะท่านไหนสงสัยอะไรยังไงก็ผมก็เชื่อว่าก็เข้ามาดูจะได้เป็นประโยชน์นะครับ จะได้ไม่ไปผิดทางนะครับ ก็ เดี๋ยวเราทดสอบกันที่ อาวุธส้มก่อนนะครับ จริงๆเทสไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้เป็นอาวุธส้มธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเลยเนาะ ค่ามันอาจจะไม่นิ่งนะครับก็ดูกันสัก ถ้ามันตีอย่างนี้ดูสัก3ครั้งเอาเป็นค่าประมาณการแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ 2,300 นะครับ 2,400 นะครับ อันนี้อาวุธส้มธรรมดาเลยนะครับ ลองดู ออกรู้ทัน ตีธรรมดา50นิดๆนะครับ2,500ลองดูครับ ตีเล่าปี่จะตายไหมเนี่ย57นะครับ2,100พิษเด้งที่624นะครับโดยประมาณอันนี้ ตีที่48ตีธรรมดา48นะครับพิษเด้งที่800นะครับดังนั้น damage พิษอยู่ที่700ถึง800นะครับอันนี้ก็ตีไม่เกิน 3,000 นะครับ 2,668 69ตีไม่เกินตีธรรมดาไม่เกิน70นะครับ นี่เราปีมันจะตายไหมเนี่ย ก็อันนี้รีวิวกันสดๆนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็ ท่านไหนที่มือใหม่นะครับก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะครับว่าตรงนี้มัน ของบางอย่างนี่ผมก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับหรือว่าถ้าจะพิมพ์เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลา ก็ใช้เป็นอาศัยดูเอาแล้วกันนะครับลองศึกษาดูตรงจุดนี้ว่ามันก็ ผมก็เรียกว่า shortcut ให้เนาะ มันก็จะได้เร็วนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับก็ บาดเจ็บเยอะนะครับแล้วการที่เราไปหมดเงินกับ ตำลึงกับการรีของรีขุนอะไรเนี่ยผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์เนาะเพราะมันย่ำอยู่กับที่มันแค่เปลี่ยนตัวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูแล้วเราศึกษาตรงนี้ไว้เนี่ย มันจะช่วยประหยัดได้มากนะครับ โอ้นี่ตีไป23รอบไม่ตายนะฮะ มีร้อยรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันนานกว่าที่คิดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไงดีหรือผมจะพอสไว้ก่อน ตายไหม ใกล้ตายแล้วโอ้โหฮิว จะตายไหมเนี่ย ตายได้แล้ว ตีไปดูนะครับ ตาย พอแล้ว อย่ารู้ทันนะ โอเคอันนี้31รอบนะครับ เรามาดูนะครับ แล้ว มันนานเนาะ อันนี้คือส้มธรรมดานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพัดเนาะ เราใส่กัน เฮ้ยมันมาได้ไงวะ เดี๋ยว โอเคไม่เอาฐานเชียงเอาเป็นอย่างอื่นเอาที่ไม่เอาไม่เกี่ยวข้องนะครับเทพไม่เอาไม่เกี่ยวข้องกัน ตำแหน่งเดิมด้วยทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นพัดแล้วนะครับ2,500 ตี55นะครับ เท่าไหร่ 2,900 นะครับ ตอนนี้แม็กซ์สุดขึ้นมาที่ 2,900 รู้ทัน พิษก็เด้งอยู่ที่600นะครับ ตี49นะครับต่ำสุด เมื่อกี้พิษ815หรือเปล่า 2,200 นะครับ นานนิดนึงนะครับก็ดูกันไปด้วยกันแล้วกันเนาะ 2,200 นะครับ เมื่อกี้ตีไปประมาณ 30 กว่ารอบนะครับ ดูว่าถ้าจาก <coughs> พัดส้มธรรมดามาเป็นพัด อาวุธ limited จะแรงขึ้นไหมนะฮะ รู้ทันซะงั้น เดี๋ยวอัดไปกันยาวๆเลยนะครับ 2,500 2,600 ก็รู้สึกยังไม่ค่อยแตกต่างมากอะไรกับพัดส้มนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบเอาแล้วกันเนาะ 2,800 รู้สึกถ้า damage max จะให้ได้ดีนะครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลากันนิดนึงนะครับ 2,600 ผิด800นะครับ มันเด้งอยู่ประมาณ 600-700 นะครับของอันแรก ฮิวมา52ผิดเด้ง800นะครับ 2,300 ต่ำเหมือนกันนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตายไหม เรียบร้อยครับดีขึ้นมาหน่อย3รอบนะครับเพราะเมื่อกี้มันอยู่30รอบนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวไปใส่ อาวุธเฉพาะนะครับ ลองดูว่ามันแรงขนาดไหน เห็นไหมครับมันจะเป็นกรอบส้มกรอบน้ำตาลเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวผมใส่ไปอีกทีหนึ่งนะครับเห็นมันจะกรอบน้ำตาลเพิ่มมาเทปไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ บนเงื่อนไขเดิมลองดูนะครับ โอ้โหเปิดมารู้ทันก่อนเลย เด้งผิด900นะครับ ตี58นะครับ เด้งผิดที่900ขั้นต่ำนะครับ 4,000 ครับ 4,200 ครับ ลองไปดูนะครับว่าไออาวุธส้มธรรมดาอาวุธส้ม limited ตีเท่าไหร่นะครับ โยนผิดไป 4,000 นะครับ เด้ง 1,000 นะครับ เด้งทีละ 1,000 นะครับพิษ 4,000 ครับ เด้งทีละ 1,000 นะครับ จากเมื่อกี้ตีประมาณ20กว่ารอบนะครับรอบแรก30รอบแรกเท่าไหร่31นะครับรอบที่2รอบที่2 27อ่ะเรียบร้อยครับ11รอบรู้ทันไป1รอบนะครับ แรงไหม ผมว่าโคตรแรงนะครับแรงมาก ดังนั้น อาวุธเฉพาะเนี่ย ถ้ามี ของขุนพลตัวไหนนะครับเล่นตัวนั้นเถอะนะครับเพราะมันแรงจริงๆนะครับ ผมดูจากตัวเลขเนี่ยลองมาดูนะครับ มันก็ดูบวกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่แบบ มันแรงอะ่ะ เนี่ยผมก็เนี่ยเขาทูเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปหลอมมันนะ ปลดก่อน เนี่ยมีเตียวหุยกวนอู ซิหลงนะครับ กวนอูก็ล่อลวงใจเหลือเกิน แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันรู้สึกมันจะเป็นห่วงเย่อิงนะครับหัวโตแต่ว่ามันก็ไม่ออกนะครับมัน มาออกของจูกันเอียนมันก็มาแบบงงๆเหมือนกันเนาะก็ได้แบบงงๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองกลับไปดูนะครับว่าความแรงมัน อาวุธเฉพาะเนี่ย มันแรงมากน้อยแตกต่างแค่ไหนนะครับ ไปไปมาๆนี่คลิปนี้ยาวเหมือนกันงั้นเดี๋ยวผมจะสปลิตเรื่องค่ายกลออกไปอีกอันนึงละกันนะครับจะได้ใช้เวลาในการดูอันนี้ไม่นานดังนั้นสรุปนะครับอาวุธเฉพาะถ้ามีใส่เถอะ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปลองพวกอาวุธเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรอาวุธที่มันดีกว่าอาวุธ limited นะอันนั้นผมก็ยังตอบไม่ได้แต่ณวันนี้ครับด้วยอาวุธที่มีถ้าเทียบกับอาวุธ ส้ม ธรรมดากับส้ม limited นะครับ อาวุธเฉพาะดีกว่านะครับจากที่ทดสอบกันไปก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าความแรงอะไรนี่มัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ งั้น จริงๆก็มี test ซุนกวนกับหวังหยวนจีได้นะครับแต่ว่าพอดีขุนพลผมมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่ได้ปลุกนะครับ จริงๆก็อยากจะทดสอบให้นะครับเนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้ว่าจะ มาทำไอ้ทับ เนี่ยซุนกวนนะครับแล้วก็หวังหยวนจีเนี่ยครับ อันนี้โจมตีกายนะครับ บวกอีก 15% จะดูไหม มัน 15 นาทีแล้วอะมันใช้เวลานะครับ เดี๋ยวผมสปลิตไปอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็อันนี้จบไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ